สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ 10 Minute Podcast นะครับ ซึ่งวันนี้คิดว่าน่าจะ 10 จริงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยาวมาก แต่อย่าลืมฮะ ช่วยกันกดไลค์ กดซับ กดแชร์ให้เราก่อนเลยนะ ขอสัก 50 ไลค์แล้วกันนะ คลิปนี้นะฮะอ่ะก็มาพูดถึงเรื่องของดาวินแฮมครับกับแอนโทนีเดวิสกันสักหน่อยนะครับ ดาวินแฮม want Anthony Davis to shoot 6 3 per game นะฮะ ยิง 3 แต้มเกมละ 6 ลูกนะครับ เอาสินะครับ เอากับเขาสินะฮะคืออันเนี้ยจริงๆ เรื่องนี้มันออกมาประมาณวัน 2 วันแล้วมั้งนะครับแต่ผมก็เห็นแล้วมันน่าสนใจดีก็เลยเอามาทำนะครับ คือแฮมเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าเฮ้ยผมอยากให้เขายิงนะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยว่าถ้าเขาทำได้ ผมรู้แหละ ผมรู้ว่าเขาคงไม่ทำหรอก แต่ว่าเขาอาจจะทำให้ผมช็อกก็ได้ไอ้คำว่า but maybe he will shock me เนี่ยนะครับ ก็คือแบบว่าใครจะไปรู้ว่าผมโยนโยนไปเขาอาจจะทำให้ผมดูก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าก็ขอไปยิงยิงยิง3แต้มเกมละ6ลูกแล้วกันนะครับนะแล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยยิง3ลูก ครึ่งหลังเนี่ยยิงอีก3ลูกอะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับผมคิดว่าจริงๆเขาก็น่าจะทำได้แหละนะ อะไรประมาณนี้ฮะซึ่งคำถามก็เกิดขึ้นเลยครับว่า come on bro แอนโทนีเดวิสเนี่ยนะ ยิง 3 แต้ม นึกภาพออกไหมคือแน่นอนครับว่าผมเนี่ยไม่ได้รังเกียจรังงอนอะไรครับของกับแอนโทนีเดวิสนะ ต้องบอกไว้ก่อน แต่ถ้าเรา base on ความจริงหรือว่า fact ที่มันเป็นตัวเลขเนี่ยครับ มันปู้ยี่ปู้ยำมากครับ การยิง 3 แต้มของเดวิสเนี่ยนะครับ โอเคแหละเขาอาจจะเคยยิงได้ดีนะในช่วงเพลย์ออฟตอนที่ได้แชมป์นะ แต่เราต้องละฐานนั้นเอาไว้ไกลๆเลยครับ เพราะว่ามันเกิดเพียงช่วงเดียว small sample เดียว แล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลย ตลอดทั้งอาชีพเนี่ยครับเดวิสมีการยิง 3 แต้มที่ 30%เท่านั้นนะครับ ย้ำ 30%นะฮะ และถ้าเราจะไล่เรียงกันเนี่ยนะครับ attempt มันน้อยมากครับนะ attempt คือเท่าไหร่ 1.8 ไอปีที่ยิงเกิน 30 อ่ะ 2.2 2.6 3.5 แต่ว่า 3 ปีหลังเดวิสไม่เคย crack การยิงแบบถึง 30 เลยอ่ะ 3 ปีหลังอ่ะนะครับนะรวมๆแล้วก็ประมาณ 120 กว่าเกมเนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยการยิงก็น่าจะประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ค่าเฉลี่ยการยิง 3 ปีเนี่ย เท่าไหร่สิ 1.8 ครั้ง แล้วก็ 23.8%อ่ะ คือนึกภาพออกไหม with all due respect to fact อ่ะ มันไม่ควรยิงไง get ป่ะ แต่ถามว่า เฮ้ย ผมเข้าใจไหมว่าทำไมทางด้านของดาวินแฮมเนี่ยถึงอยากให้เดวิสยิง เข้าใจครับ เพราะว่าไอปีที่เดวิสได้แชมป์อะถ้าใครเป็นแฟนเลเกอร์สแล้วดูช่องเราเนี่ย ก็น่าจะเห็นพี่เป้พูดบ่อยเหมือนกันว่า ปีนั้นอ่ะส่วนหนึ่งที่ทำให้เลเกอร์สค่อนข้างไร้เทียมทานเลยก็คือการยิง 3 แต้มของเดวิสที่สูงถึง 38%นะครับ นะฮะอ่ะนี่ถ้าใครไม่เชื่อนะครับ 38%จาก 3 ครั้งนะฮะแล้วก็มีการยิง mid range ที่แม่นมาก ซึ่งนั่นน่ะช่วย elevate หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพของเกมของ Lakers ได้อย่างดีเลยเว้ย เพราะฉะนั้นคือถ้าถามว่ามันเป็นการขอที่ดูบ้าบอเกินไปไหมอ่ะผมว่ามันเป็นความบ้าบอเกินไปหน่อย แต่ถ้ามองอีกมุมคือมันมองได้สองมุมเว้ยคือถ้าเดวิสแม่งบ้าจี้ยิง 6 ลูกจริงๆ กับ fact ที่มันบอกแล้วว่ามึงห่วยแตกนะครับ มันจะเป็นการลดประสิทธิภาพของทีมโดยใช่เหตุนึกภาพออกไหมการที่ให้เดวิส take attempt แบบ 3 แต้ม 6 ลูกอ่ะ come on ถ้ามึงยิงลงประมาณแบบ 28%ไม่ถึง 30%อ่ะ คือมึงจะยิงไปทำไมนึกภาพออกไหมคือสู้มึงไป floater สัก 8 ลูกแม่งเผลอๆยังได้แต้มมากกว่าเลย get ปะเออ คือเนี่ย คือถ้ามองมุมเนี้ย มันก็จะดู awkward อะแบบแปลกๆที่โค้ชแฮมแม่งทำบ้าอะไรวะนะครับ แต่ถ้ามองอีกมุมคือแอนโทนีเดวิสบ้าจี้แต่พอสมควรอ่ะผมว่ามันอาจจะเกิดมุมดีขึ้นได้ครับ นั่นก็คือเฮ้ยดาวินแฮมมึงมาอะไรเนี่ยนะมึงมาให้กูยิง 6 ลูก 3 แต้ม เอ้ย 6 แต้ม 3 ลูก เฮ้ย 3 แต้ม 6 ลูก อันนี้ไม่ได้เล่นมุก <laughs> เชื่อในเรื่องจริง มึงมาให้กูยิง 3 แต้ม 6 ลูกอ่ะยอมบ้าจี้ให้นิดนึง เกมละประมาณ 3.5 ลูกไหมล่ะ ซึ่ง 3.5 ลูกผมว่ามันก็ยังอยู่ใน range ที่เขาเคยยิงนะครับ เนี่ย 3.5 ลูก maximum เลยเนี่ย ปี 19-20 เนี่ยนะครับ อยู่ใน range ที่แกเคยยิงนะ เออ แล้วถ้าไอ้ 3.5 ลูกเนี้ย มันกลายเป็นสัก 34% อะ 34-35% คือเดวิสแบบบ้าจี้พอประมาณ เออ เดี๋ยวลองดูให้ แต่ว่าขอลดลงมาหน่อย เฮ้ย ผมว่าถ้าประมาณ 3.5 ลูก แล้วคุณยิงได้ประมาณ 35%เนี่ย เฮ้ย น่ากลัวนะเว้ย นึกภาพออกปะน่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวอยู่นะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ไอ้จริงๆ ไอ้คำขอ ถ้าเรายึดแค่คำขอเป็น base อะมันดูเลอะเทอะสำหรับผมนะ ดาวินแฮมมึงพูดแบบมั่วซั่ว แต่ถ้าคำขอเนี้ยมันกระตุ้นให้เดวิสยิงมากขึ้น แต่ไม่ได้เวอร์ถึง 6 ลูกอะเฮ้ย ผมว่ามันอาจจะส่งผลดีให้กับเลเกอร์สนะครับ มันอาจจะส่งผลดีให้กับเลเกอร์สด้วยเนาะซึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจริงๆ เนี่ยที่เดวิสส่วนหนึ่งต้องใช้เลเกอร์เป็นเซนต้องใช้เด เลที่เลเกอร์ใช้เดวิสเป็นเซนเตอร์อ่ะส่วนหนึ่งมันก็ชัดเจนครับว่าเดวิสมันยิง 3 แต้มห่วยด้วยแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะขัดกับ บริบทที่ว่า สมัยนี้เขาใช้ stretch four กันแล้ว รวมถึงเดวิสไม่เป็น lob threat แล้วก็คู่เล่น pick and roll <coughs> ที่โหดมากนึกภาพออกปะคือเดวิสเป็นคนที่เล่น pick and roll โหดมาก และเป็น threat หลักของเขาเลย ซึ่งมันเลยก็ต้องตามหาตลอดอ่ะมันก็คือคำตอบว่าทำไมถึงเอาคริสเตียนวูดเข้ามาด้วยถูกไหมเนี่ยแล้วก็ถ้าวัดจาก Cleaning the Glass อันนี้ CBS เขาทำมาให้นะครับ มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าการที่เดวิสเล่นเป็นเซนเตอร์อะนะครับ มันน่าจะดีกว่านะ เออเนี่ย offensive rating เนี่ยนะครับ ถ้าเดวิสเป็น PF 114 เดวิสเป็นเซนเตอร์ 118 เดวิสเป็น PF 101.4 เดวิสเป็นเซนเตอร์ 108.1 เนี่ยคือมันเห็นภาพชัดอยู่แล้วครับว่าการที่ให้เดวิสเป็น lob threat อะคือไม่ใช่ โอ้โห มึงต้องไปเป็น stretch four นะ ไม่จำเป็นฮะนึกภาพว่าคือแค่มึงเป็นเซนเตอร์อะก็พอแล้วเว้ย ก็พอแล้วที่จะยกระดับทีมขึ้นมาโดยการที่มึงเป็นเซน นั่นคือคำตอบของเขาเรียกว่าอะไร คือทุกวันนี้ก็ยังมีคนถามอยู่ว่าทำไมไม่ให้เดวิสไปเป็น PF นึกภาพออกปะเออ อะไรประมาณนั้น ซึ่งการเล่นเป็นเซนของเขามันดีกว่า เพราะว่าเล่นเล่น two big กับ PF อย่างเงี้ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไร การที่เดวิสยิงไม่ได้แล้วอีกคนหนึ่งก็ยิงไม่ได้ space สำหรับ lebron james มันน้อย เพราะฉะนั้นก็เอาคนอื่นมายิงได้รอบๆเดวิสกับเจมส์ดีกว่านึกภาพออกไหมเรื่องมันก็แค่นั้นเลยฮะนะแต่ถ้าถามว่า เฮ้ย แล้วถ้าเซนเตอร์คุณยิงได้อะคุณมีคริสเตียนวูดใช่ไหมคุณอาจถ้าคุณต้องการ two big ที่ defense ดี ถ้าเดวิสยิงได้แบบค่อนข้างโอเคอะ3.5 ครั้งหรือ 4 ครั้งต่อเกมด้วยประมาณ 35%เฮ้ย แล้วอยากส่ง big แจ็คสันเฮกับเดวิสลงมา เฮ้ยเดวิสลองไป space ไหมในช่วงเวลาหนึ่งประมาณ 5-6 นาที มันอาจจะ work ก็ได้ ผมมองว่าเนี่ยแหละคือจุดที่ดาวินแฮมมองเนาะคือผมว่าดาวินแฮมคงไม่ได้แบบ สมองเลอะเลือนอะขณะที่ว่าแบบไม่เคยกางสถิติดูอะแต่ผมคิดว่าเขา challenge เดวิสเพื่อจะให้เดวิสยกระดับตัวเองให้หน่อย แล้วมันจะมีความ flexible ในการจัด line up มากขึ้นนะฮะก็ประมาณนั้นประมาณนั้นเรื่องนี้ก็มองเขาเรียกว่าอะไรอะผมว่าลองมองให้มันกว้างๆอะเออแล้วมันจะเห็นว่าทำไมแฮมถึงพูดอย่างนี้ ซึ่งผมก็happy นะ กับการที่เดวิสจะยิงมากขึ้นกว่า 1.8 ครั้ง แต่อย่าเกินเลยเกินไปอะ อย่างเช่น อันนี้คือ small sample แบบ small มาก ๆ นะ 2 เกมที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง pre season เนี่ยเดวิสก็ยิงไปเกมละ 3 ลูก ซึ่งก็สูงถึง 50%นะครับ ยิง 6 ลง 3 โอเค มันอาจจะเป็น small sample แต่ว่าถ้าเขาทำได้ประมาณ 3.5 ลูก แล้วยิงลงสักประมาณ 30 30 กว่ากว่าเปอร์เซ็นต์อะในระยะยาวอะไม่ใช่ 30 กว่า 35 อย่างน้อยอะเฮ้ยผมว่าแค่นี้มันก็ช่วยทีมได้แล้ว นะแค่นี้มันก็ช่วยทีมได้แล้วในการเพิ่มความ flexible หรือแม้แต่จะเล่นกับคริสเตียนวูดเองก็ตามแล้วให้วูดเป็นตัว roll หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วแกออกมายิง corner ถ้าแกยิงได้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดมันก็จะมีแต่ช่วยกับช่วยนึกภาพออกไหมขออย่างเดียวเดวิสมึงอย่าไปบ้าจี้กูว่างกูจะยิง3แต้มกูว่างกูจะยิง3แต้มเพราะ10ปีที่ผ่านมาสถิติมันไม่ได้บอกอย่างนั้นไงเดวิสนึกภาพออกไหมนะครับเนาะก็เอาให้มันพอดีผมเชื่อว่าจุดนี้ ถ้าพิสูจน์สักประมาณครึ่งฤดูกาลแล้วมันเห็นแล้วว่าเฮ้ยเดวิสพอทำตรงเนี้ยได้อย่างที่ผมบอกผมว่ามันจะเป็นการอัปเกรด อีกขึ้นมาอีกนิดนึงเลยอะ สำหรับความ flexible ในการจัดตัวหรือว่าความมีประสิทธิภาพในการเล่นของ LA Lakers นะครับเนาะก็ประมาณนี้มาคุยกันสนุกสนุกฮะผมว่ามันก็มีเกี่ยวกับ in game เหมือนกันก็เลยหยิบเรื่องนี้มาเล่าเนาะมันคงไม่ใช่การแบบเพราะว่าทุกสื่อก็เล่นประเด็นนี้นะผมก็เลยแบบจริงๆมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรมันมีเกี่ยวกับความต่อเนื่องใน roster ด้วยอะไรเงี้ยผมก็อ่ะมันก็ดูเป็นช่องเราดีก็เลยเอามาคุยเอามาเล่ากันให้ฟังนะครับ10นาทีละเห็นไหมวันนี้ทำเวลาได้ดีนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมฮะคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย